ข้อมูลล่าสุดจากสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนแสดงให้เห็นว่า ราคาที่อยู่อาศัยใน 70 เมืองใหญ่ในเดือนกันยายน แม้ลดลงเมื่อเทียบรายเดือน แต่การลดลงเมื่อเทียบเป็นรายปีได้ชะลอตัวอย่างต่อเนื่อง แสดงถึงสัญญาณการฟื้นตัวของตลาด ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่างตอบสนองด้วยการให้สิทธิพิเศษที่ดึงดูดใจมากยิ่งขึ้น และพร้อมกับได้รับการสนับสนุนจากนโยบายอสังหาริมทรัพย์ใหม่ทำให้จำนวนลูกค้าซื้อโครงการที่อยู่อาศัยใหม่มีเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างในกรุงปักกิ่งพนักงานขายโครงการนอกถนนวงแหวนรอบที่ 5 ระบุว่ามีลูกค้าเข้าชมและซื้อโครงการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายเดือนกันยายน แนวโน้มเช่นนี้ไม่เพียงจำกัดอยู่ในกรุงปักกิ่งเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นทั่วประเทศ เนื่องจากนโยบายที่เอื้ออำนวยช่วยกระตุ้นตลาดที่อยู่อาศัยใหม่ให้เติบโตอย่างชัดเจน แนวโน้มนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในกรุงปักกิ่งเท่านั้น แต่ยังขยายไปทั่วประเทศ โดยนโยบายภาครัฐที่เอื้ออำนวยซึ่งประกาศออกมาเมื่อไม่นานนี้ ได้กลายเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ช่วยกระตุ้นให้ตลาดที่อยู่อาศัยใหม่กลับมาคึกคักและเติบโตอย่างเห็นได้ชัด